สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าเปรียบเทียบผิวคนเรานะคะ เหมือนต้นไม้หรือว่าผลผลิตหรือว่าพืชพันธุ์ต่างๆที่เราปลูกเนี่ย ถ้าเราปลูกแล้วดูแลใส่ใจเขานะคะ เช่นใส่จุลินทรีย์ใส่อาหารเสริมพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำทุกวันเป็นประจำเนี่ย เขาก็จะให้ผลผลิตงอกงามกับเรานั่นเองค่ะ เปรียบว่าถ้าเกิดว่าผิวหน้าคนเราเนี่ยได้รับอาหารที่เป็นการช่วยบำรุงเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะคะ ที่เป็นรูทีนเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ให้ผลลัพธ์ไปในทางที่ดีขึ้นมากๆเลย และด้วยวัยอายุในช่วงวัย สี่สิบหก ปีเนี่ยนะคะ ก็ไม่ง่ายนะคะที่จะดูแลผิว เพราะว่ามันเจอทั้งจุดด่างดำนะคะ ความที่เป็นริ้วรอยต่างๆนะคะ ความที่ผิวหน้ามีความหมองคล้ำดูไม่กระจ่างใส มีความที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำอะไรใดๆเนี่ยมันมาเองโดยอัตโนมัตินะคะ เพราะว่าด้วยที่อายุของเราที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็คอลลาเจนของเราก็จะลดลงแต่ละปีแต่ละปีในช่วงที่เรามีอายุมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย คือก็ต้องหาตัวช่วยที่เป็นตัวช่วยในเรื่องของการต่อต้านริ้วรอยนะคะ การลดฝ้ากระจุดด่างดำ การทำให้ผิวของเราเนี่ยได้รับความกระจ่างใสดูอ่อนกว่าวัย แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความโกลว์นะคะ แล้วก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความเปล่งปลั่งเปล่งประกาย เพราะว่าเมื่อเราได้เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ผิวเราก็จะเปล่งปลั่งเหมือนแบบเรารดน้ำต้นไม้ทุกวันใช่ไหมคะ น้ำเขาได้ดูดซึมที่ไปในต้นไม้ที่ได้น้ำเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ใบมันก็จะเขียวแล้วก็จะฟูฟ่องใช่ไหมคะ เช่นเดียวกันกับผิวหน้าของคนเราเช่นกันค่ะ ก็แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยปูเป็นคนผิวแห้งแล้วก็ผิวบอบบาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้เนี่ยปูก็ต้องหาตัวช่วยที่แบบเติมความชุ่มชื้นด้วยนะคะ แล้วก็ด้วยอายุและวัยตอนนี้ก็ สี่สิบหก ปีแล้วเนี่ยก็ต้องหาตัวช่วยที่แบบว่า ลดจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ลดเลือนริ้วรอย แล้วก็เซรั่มที่ปูจะมาพูดถึงทั้งเจ็ดตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัวช่วยต่อต้านริ้วรอยที่เป็นสัญญาณแห่งวัยได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็อีกทั้งเนี่ยจะทำให้ผิวหน้าของเราดูเด็ก แล้วก็ดูอ่อนกว่าวัย แล้วก็ดูมีความกระจ่างใสเปล่งปลั่งเปล่งประกายไปเลยนั่นเองค่ะ และก็อยากจะบอกนะคะว่าครีมกันแดดนะคะ เราก็ต้องทาทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรือนอกบ้านนะคะ เพราะว่ารังสี ยู วี เอ นะคะ ที่เป็นรังสีของแสงอาทิตย์เนี่ยก็จะทำร้ายผิวของเราให้ผิวของเราแก่ก่อนวัย แล้วก็ในบ้านเนี่ยเราต้องเจอทั้งแสงไฟแสงทีวีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เราต้องเจอเนี่ยเราก็ต้องหาตัวช่วยปกป้องที่ผิวของเรานะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีตัวปกป้องนะคะ พวกแสงพวกนี้แหละมันจะเข้ามาทำร้ายผิวของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราก็ต้องมีวินัยนะคะ ถ้าเราอยากจะได้อะไรที่เป็นผลลัพธ์ไปในทางที่บวกๆเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องมีวินัยทำทุกวันนะคะ เช้าเย็นก็จะได้ผลลัพธ์ไปในทางที่บวก แล้วก็ได้ผลลัพธ์ในทางที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ปูก็มาพร้อมเจ็ดเซรั่มนะคะ ที่จะเป็นตัวช่วยบำรุงผิว เพราะว่าเซรั่มคืออาหารผิวชั้นยอดสำหรับใครที่ประสบปัญหาในเรื่องของริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำผิวไม่กระจ่างใสผิวหมองคล้ำแล้วอยากจะให้ดูผิวมีสุขภาพดีหรือว่าผิวโกลโกลเนี่ยเพราะว่าในอายุและวัยตอนนี้นะคะ คือ สี่สิบหก ปีเนี่ย มันต้องบำรุงแบบว่าแน่นๆ เรียกได้ว่าประโคมกันไปเลยทีเดียวสำหรับใครที่อายุ สามสิบ ต้นๆนะคะบำรุงรอไว้เลยค่ะ เพราะว่าเมื่อคุณอายุ สี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยผิวของเรานะคะ ถ้าเกิดขาดการบำรุงแล้วเนี่ยมันก็จะร่วงโรยก่อนวัยอันควร เพราะฉะนั้นก็ใครที่รีบได้ก็ต้องรีบนะคะ แล้วก็จะได้เห็นผลไปในทางที่ดีขึ้นเมื่อเวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยเราก็จะได้ผลลัพธ์ไปในทางที่ดีขึ้น แล้วก็มีผิวที่สุขภาพดีนั่นเองค่ะ ห้าตัวนะคะที่เป็นเซรั่มจะเป็นเซรั่มในรูปแบบของ biphase หรือว่าเป็นรูปแบบของน้ำแล้วก็น้ำมันนะคะ แล้วก็อีกสองตัวก็จะเป็นในรูปแบบของครีม แล้วก็จะบอกว่าทั้งเจ็ดตัวนี้เป็นตัวที่เด็ดทุกตัวนะคะ แจ่มทุกตัวเลย เพราะว่าปูได้ใช้มาก็ดูจากสภาพผิวหน้าของปูเนี่ย คือปูจะสังเกตทุกวันนะคะ เพราะว่าเฮ้ยมันจะมีฝ้ากระจุดด่างดำอะไรไหมนะคะ แล้วก็เวลาเรามีผิวฐานผิวที่สุขภาพดีแล้วเนี่ย เวลาเราลงเมคอัพอะไรใดๆเนี่ย มันเป็นอะไรที่ง่ายมาก เราไม่ต้องโปะ ไม่ต้อง ไม่ต้องลงอะไรหนาๆโปะๆอะไรเงี้ย เพราะว่าปูไม่ชอบแบบว่าลงอะไรที่มันแบบดู ดูวอกๆ ดูหนาๆ ดูโปะๆอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ ชอบให้เป็นแบบธรรมชาติที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่ง่ายมาก ถ้าพื้นฐานของผิวของเราเนี่ยมีความที่ดีอยู่แล้วนะคะ มันเป็นอะไรที่ง่ายมาก แล้วก็บำรุงผิวนะคะ ทุกวันแล้วก็ทำเป็นรูทีนนั่นเองค่ะ ก็ไปดูกันเลยค่ะว่าทั้งเจ็ดตัวมีอะไรนะคะ ก็เผื่อว่าใครที่อยากจะได้ผิวหน้ากระจ่างใสผิว glow นะคะ ใช้แล้วเซรั่มพวกนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าเป็นตัวโปรดของปูทุกตัวเลยค่ะ แล้วก็ใช้แบบว่ามาอย่างต่อเนื่องมากๆ ก็จะเห็นได้จากจำนวน เดี๋ยวปูจะเอาให้ดูทีละตัวนั่นเองค่ะ มาที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวแรกที่เป็นเซรั่มในรูปแบบของน้ำแล้วก็น้ำมันหรือว่าเซรั่มในรูปแบบของ biphase นะคะ ก็เนี่ยค่ะก็จะเป็นของคาแรง Double Serum นะคะ สองขวดนี้หมดใกล้จะหมดแล้วค่ะ อันนี้ขวดแรกเนี้ยหมดไปแล้ว แล้วก็อันนี้ก็ยังไม่หมด แล้วก็อันนี้เป็นขวดที่สาม จะบอกว่าสองขวดนี้นะคะ เป็นสูตรต้นตำรับที่เป็น best seller ของแบรนด์ แล้วก็เป็น top five ที่ติด The Best of Serum ที่เป็นของติดของเว็บไซต์ของต่างชาตินั่นเองค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นตัวดังของแบรนด์ แล้วก็เป็นตัว best seller ของแบรนด์เลยนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเพิ่งออกมาใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งปูก็เคยรีวิวไปแล้วด้วยเช่นกัน เป็นสูตรใหม่ล่าสุดที่เป็น Clarins Double Serum Light Texture ค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับผิวมันแล้วก็ผิวผสม เพราะว่าปูเชื่อว่าคนที่มีผิวมันแล้วก็ผิวผสมเนี่ยอาจจะกังวลในเรื่องของที่เวลาใช้ไปแล้วผิวจะมันเยิ้มอะไรเงี้ยนะคะ แต่ตัวนี้เขาตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับคนที่มีผิวมันแล้วก็ผิวผสม แล้วก็คนผิวแห้งอย่างปูก็ work มากๆเลย เพราะว่าปูรู้สึกว่ามันก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นอะไรที่เนื้อเนี่ยมีความบางเบาดีมากๆเลยค่ะ เรียกว่า work มากๆเลยนะคะ ของ Clarins Double Serum นั่นเองค่ะ work มากๆเลย แล้วก็เป็นตัวที่ต่อต้านริ้วรอยที่เป็นสัญญาณแห่งวัยได้ดีมากๆเช่นกันค่ะ มาถึงตัวที่สองนะคะที่เป็นของ Guerlain Guerlain Abeille Royale Advanced Youth Watery Oil ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของน้ำแล้วก็น้ำมันเช่นกันค่ะ ก็ดูจากปริมาณก็หมดเกลี้ยงไปแล้ว แต่ว่าปูก็จะซื้อมาใช้ต่อ แล้วก็เป็นอะไรที่ต่อต้านริ้วรอยที่เป็นสัญญาณแห่งวัย แล้วก็ฟินมากๆทุกครั้งที่ใช้นะคะ ปูแบบ love มากๆเลย แล้วก็จะซื้อมาใช้อย่างต่อเนื่องเช่นกัน เพราะว่ารู้สึกว่าใช้แล้วติดใจ แล้วก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยมีความที่ได้รับการบำรุงอย่างดีมากๆเลย รู้สึกว่ามีความฟินทุกครั้งที่ได้ใช้ของเซรั่มของ Guerlain ตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวดังของแบรนด์เช่นกันค่ะ ก็เป็นอะไรที่ work มากๆเลย Guerlain Abeille Royale Advanced Youth Watery Oil ตัวนี้ค่ะ มาถึงตัวที่สามนะคะ ก็จะเป็นของ Nuxe ค่ะ Nuxe ตัวนี้นะคะ ก็จะมีชื่อว่า Nuxe Super Serum สิบ The Universal Anti-Aging Concentrate ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นขวดที่สองนะคะ เพราะว่าขวดแรกปูไม่ได้เก็บขวดไว้ แต่ว่าเป็นขวดที่สอง แล้วก็ love มากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่มันนุ่มกับผิวหน้ามากๆทุกครั้งที่ได้ใช้ แล้วก็จะเห็นได้ว่าเป็นเม็ดๆเล็กๆเนี่ยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เม็ดเล็กๆเนี่ยเขาจะเข้าไปช่วยบำรุงผิวของเราในเรื่องของการต่อต้านริ้วรอยที่เป็นสัญญาณแห่งวัยนั่นเองค่ะ แล้วก็ให้การบำรุงแบบดีมากๆ ดีกับผิวมากๆ แล้วก็กลิ่นหอมที่มีความเป็นแบบคล้ายสปานะคะ มีความหอมอ่อนๆ แล้วก็ฟินทุกครั้งที่ได้ใช้ค่ะ ก็เป็นอะไรที่นุ่มผิวหน้ามากๆเลย แล้วก็ work มากๆเลย เพราะว่าถ้าไม่ work เนี่ยปูจะไม่ซื้อมาใช้ซ้ำเป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สามอย่างแน่นอน สิ่งที่ปูนำมาพูดในเรื่องของเซรั่มเนี่ยที่ชอบเนี่ยก็เป็นอะไรที่ซื้อมาใช้ซ้ำแล้วก็ love มากๆเลยนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นของ Nuxe นั่นเองค่ะ มาถึงตัวที่ห้านะคะ ก็จะเป็น Numéro un de Chanel Revitalizing Red Camellia Serum in Mist นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นส่วนผสมที่เป็นหลักเนี่ยก็จะได้มาจากดอกคาเมเลียสีแดง เพราะว่าดอกคาเมเลียสีแดงเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวช่วยต่อต้านริ้วรอยที่เป็นสัญญาณแห่งวัยนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นเซรั่มที่ในรูปแบบของหัวสเปรย์นะคะ แล้วก็ฉีดลงบนผิวหน้าที่จะเป็นการช่วยบำรุงนะคะ หรือว่าจะฉีดหลังเมคอัพเสร็จไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นการช่วย fix makeup แล้วก็เป็นตัวช่วยปกป้องผิวได้ดีด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นสูตร anti pollution นั่นเองค่ะ แล้วก็ให้ความสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายดีมากๆ คือถ้าไม่ได้แต่งหน้าก็สามารถฉีดได้นะคะ ฉีดในระหว่างวันอะไรใดๆนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าผิวหน้าเราต้องการที่จะแบบ ทำให้ได้รับความผ่อนคลายนะคะ ก็จะฉีดเจ้าตัวนี้ได้นั่นเองค่ะ เพราะว่าปูก็ฉีดแบบฉีดแบบเรื่อยๆนะคะ ก็คือแบบว่าไม่แต่งหน้าก็ฉีดหรือว่าเราต้องการความสดชื่นก็ฉีดนะคะ เพราะว่ากลิ่นที่เขาให้ความรู้สึกผ่อนคลายก็มีความสดชื่นมากๆเลยนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นของ Numéro un de Chanel นั่นเองค่ะ ที่เป็นเซรั่มในรูปแบบของน้ำแล้วก็น้ำมันจะเห็นได้ว่าเนี่ยค่ะ ระหว่างที่เรายังไม่ได้ใช้เขาก็จะเป็นแบบน้ำแล้วก็น้ำมันแยกชั้นกันอยู่เวลาใช้เราก็ต้องเขย่านั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Numéro un de Chanel มาถึงตัวที่ หก ค่ะ ให้ดูจากจำนวนนะคะ ก็ใช้มาขึ้นขวดที่ สาม แล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวดังของแบรนด์ แล้วก็เป็นตัว best seller ของแบรนด์นะคะ แล้วก็มีชื่อว่า Eucerin Hyaluron Filler Elasticity ทรี ดี Serum ค่ะ ก็เป็นตัวที่ใครหลายๆคนใช้แล้วก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าผิวหน้ากระจ่างใสนะคะ จุดด่างดำฝ้ากระริ้วรอยเนี่ยมีความดูจางลงดีมากๆ แล้วก็ได้ผิวที่มีสุขภาพดีนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นตัวที่ ใครๆเนี่ยเขาก็บอกกันว่าเป็นตัวดังมากๆเลยนั่นเองค่ะ ก็สำหรับใครที่มีความที่อยากจะได้ผิวหน้ามีความกระจ่างใสนะคะ จุดด่างดำจางลงริ้วรอยจางลงนะคะ ก็ให้ใช้ตัวของ Eucerin ได้ เพราะว่าตัวนี้ก็ราคาก็ลดลงมานิดนึงนะคะ จากที่ปูได้เล่าเล่ามา ตัวก่อนหน้านี้ก็ราคาก็อาจจะสูงในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าสูงไม่มากหรอกในการที่เราจะลงทุนดูแลผิวของเรานะคะ เป็นการลงทุนที่ไม่ขาดทุนนั่นเองค่ะ ก็เป็นตัวช่วยได้ดีมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะของ Eucerin เพราะว่าคือมันจะช่วยตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยที่เราเจอปัญหาในเรื่องของการที่ฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยนะคะ ตัวเนี้ยก็ตอบโจทย์แล้วก็แก้ปัญหาให้ผิวหน้าของเราได้กลับมากระจ่างใสได้ดีมากๆเลย แล้วก็นั่นแหละใครที่อยู่ฝรั่งเศสนะคะ หาซื้อได้ในร้านขายยานั่นเองค่ะ ราคาก็จะอยู่ประมาณ สามสิบห้า ยูโร สามสิบหก ยูโร อะไรประมาณนี้ค่ะ Eucerin Hyaluron Filler Elasticity ทรี ดี Serum ค่ะ มาถึงตัวที่ เจ็ด นะคะ ตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ตัวน้องเล็กจิ๋ว เพราะว่าเขาอยู่ในปริมาณที่ สามสิบมิลลิลิตร ปูก็จะเพิ่มปริมาณในคราวต่อไปที่จะซื้อมาใช้ซ้ำก็คือปริมาณที่ ห้าสิบมิลลิลิตร เพราะว่าปูรู้สึกว่าเขาหมดเร็วอะค่ะ เขาอยู่แค่ สามสิบมิลลิลิตร เนี่ยปูรู้สึกว่ามันใช้ไปแป๊บเดียวแล้วก็หมด อันนี้นะคะมีชื่อว่า Clarins Bright Plus Advanced Brightening Dark Spot Targeting Serum ค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Bright Plus นะคะ แล้วก็เน้นไปที่ Dark Spot นั่นเองค่ะ Dark Spot ก็คือจุดด่างดำอะไรอย่างนี้นะคะ เขาจะเป็นตัวแก้ปัญหาในเรื่องของทำให้ผิวของเราเนี่ยได้รับความกระจ่างใสนะคะ จุดด่างดำจางลงแล้วก็ริ้วรอยจางลง คือทุกตัวเนี่ยปูเคยรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ก็เลยอยากจะนำมาเล่าเป็นภาพรวมของเซรั่มที่ช่วยในการบำรุงผิวสำหรับสาวที่อยู่ในวัย สี่สิบหก นั่นเองค่ะ หรือว่าใครที่ไม่อยู่ในวัย สี่สิบหก หรือว่าวัยก่อนหน้านี้นะคะ ก็ต้องรีบหาตัวช่วยบำรุงกันไว้แต่เนิ่นๆเลยนะคะ หรือว่าใครที่อายุหลังไป สี่สิบหก แล้วเนี่ยก็ต้องบำรุงกันประโคมประโคมกันเข้าไปเยอะๆ ก็จะได้ผิวที่มีความกระจ่างใส ผิวดูอ่อนกว่าวัย เปล่งปลั่งเปล่งประกาย ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยนั่นเองค่ะ ได้ผิวที่สุขภาพดีนะคะ แล้วก็ทำเป็นรูทีนค่ะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะได้ไปในทางที่ดีขึ้นมากๆเลยเช่นกันค่ะ อันนี้ก็เป็นตัว love มากๆเลย เพราะว่าปูชอบในกลิ่นของเขาด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อครีมเนี่ยก็มีความนุ่มมาก อันนี้ก็หมดไปแล้ว แล้วก็ปูก็กำลังจะซื้อมาใช้เป็นขวดที่สองในปริมาณที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นั่นเองค่ะ ของ Clarins Bright Plus นะคะ ก็เป็นอะไรที่ work มากๆเลย สำหรับที่เล่ามานะคะ ทั้งเซรั่มทั้งเจ็ดตัวก็เป็นตัวที่ช่วยแก้ปัญหานะคะ ในเรื่องของต่อต้านริ้วรอยที่เป็นสัญญาณแห่งวัย ลดจุดด่างดำฝ้ากระนะคะ ทำให้เราเนี่ยมีผิวที่กระจ่างใสขึ้นนะคะ เพราะว่าในวัยนี้แล้วเนี่ยการที่จะหาตัวช่วยอะไรเนี่ยมันก็ต้อง รีบเร่งกันเลยค่ะรีบเร่งในการบำรุงนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่รีบเร่งในการบำรุงผิวของเราก็จะดูไม่กระจ่างใสแล้วก็มีความหมองคล้ำแล้วก็เวลาที่เราเจอฝ้ากระเนี่ยพวกนี้มันก็จะมาจะมาทำให้ผิวของเราเนี่ยดูแบบว่าดูเป็นความที่แก่ก่อนวัยอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะดูผิวหน้าไม่เรียบเนียนมีความหมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ริ้วรอยต่างๆที่มันมารบกวนเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตัวช่วยในการที่จะบำรุงผิวเลยนะคะมันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูไม่สุขภาพดีนั่นเองค่ะก็นั่นแหละสำหรับใครมีคำถามนะคะทั้งเซรั่มทั้งเจ็ดนะคะก็เขียนคอมเมนต์ไว้ค่ะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยเช่นกันค่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ